ฉลาดแกมโกง หากินกับความสงสาร ปรุงแต่งคำโกหก สร้างภาพให้คนเห็นใจ วันนี้แม้จะทำได้ แต่ใช่ว่าจะไม่ต้องรับผลที่ตนได้กระทำ สิ่งใดอันได้มาด้วยการโกหก ลวงหลอกให้หลงจนได้สิ่งนั้นมา ชีวิตจะร่าเริงได้ชั่วระยะขณะหนึ่ง แล้วก็จะถึงคราทุกข์ยาวนาน ไม่มีก็บอกไม่มี ไม่จำเป็นต้องฝืนทำให้ดูเหมือนว่ามี เพียงเพื่อสร้างภาพ เพราะกลัวใครเขาดูถูกว่าจน แต่กลับฝืนทนยอมสูญเสียตัวเอง จนทุกข์ไม่มีสุขเลย พฤติกรรมของคนคือสิ่งให้ผลทุกทาง กดเขาให้ต่ำ หวังจะดันตนให้สูง จะสูงได้อย่างไร ความสูงไม่ใช่ขึ้นกับจุดที่ยืนอยู่ แต่ให้ดูที่จิตใจ ที่เห็นได้จากที่แสดงออกทางการกระทำของตน คำพูดของคนก็เป็นเพียงลมปาก มันจะมีความคมบาดก็ต่อเมื่อเรารับมาใส่ใจ ถึงแม้คำพูดนั้นจะเจตนาทิ่มแทงแค่ไหน ถ้าเราไม่รับมาปรุงแต่งทิ่มแทงใส่ใจ ก็จะเป็นเพียงสายลม ยาพิษที่ร้ายกาจคือความอาฆาตพยาบาทในตัวในใจของเราเอง และพิษแห่งความพยาบาทนี้ มันทำลายตัวเราก่อน แล้วจึงไปทำลายคนอื่น ทั้งกาย วาจา ใจ ไม่ต้องใช้คำว่าทน เมื่อมีคนมานินทา หากว่าเราไม่รับมา คำนินทาก็ไร้ผล เสียงที่พูดนินทาคน ให้คืนวนคนนินทา ไฟเขาจุดร้อนที่เขา เราไม่รับ มาเผาตัว มันผู้ใดจิตคิดชั่ว จักหมองมัวตัวมันเอง ยามมีต้องเก็บ ยามเจ็บต้องจำ ยามทำต้องคิด ยามผิดต้องแก้ไข ยามแค้นต้องอภัย ยามท้อแท้ไม่เหลือใคร ต้องให้กำลังใจตัวเอง สวัสดีค่ะ